สวัสดีค่ะ วันนี้ Nano On Tour เรามากันที่ร้าน ซี แอนด์ พี การไฟฟ้าค่ะ
ร้าน C&P ตั้งอยู่ที่ถนนสังคมสงเคราะห์ย่านลาดพร้าว จอดรถง่ายหน้าร้านก็จอดได้หรือว่าจะเข้าไปในซอยสังคมสงเคราะห์ 3 ก็ได้ค่ะ หรือจอดในที่จอดรถของร้านก็ได้ค่ะ
โดยทางร้าน C&P นะคะ มีขายสินค้านาโนค่อนข้างหลากหลายเลยนะคะ อย่างเช่น ตู้กันน้ำนะคะ กล่องกันน้ำแล้วก็มีปลั๊กพ่วงมีบล็อกยางนะคะ ท่อร้อยสายไฟแล้วก็รวมไปถึงข้อต่อต่างๆ ด้วยค่ะ
กิจกรรมเจอร้านไหนแจกร้านนั้นนะคะ คือกิจกรรมที่ให้ลูกค้าได้ร่วมสนุกเพียงสแกน QR Code Like and Share Post ในเพจ Facebook Nano Electric Product ค่ะ กับกิจกรรมง่ายๆนะคะ เพียงลูกค้าซื้อสินค้าครบ 1,000 บาทค่ะ เราแจกอะแดปเตอร์ปลั๊กไปเลย แต่ถ้าซื้อสินค้าครบเพียง 500 บาทค่ะ เราก็แจกเสื้อช่างไปเลยเช่นเดียวกันค่ะ ปกติพี่ใช้สินค้าอะไรของแบรนด์นาโนคะ
อ๋อก็จะใช้พวกบล็อกพลาสติกเขาหนาดีครับหนาดีแล้วก็เวลาเจาะยึดอะไรมันไม่แตกง่ายเหมือนยี่ห้ออื่นที่มันไม่ได้มาตรฐานอย่างเงี้ยครับครับผมครับผม
ค่ะ
ความประทับใจของทางร้านนะคะ ทางร้านประทับใจทางโรงงานค่ะ ดูแลเราดีมากค่ะ แล้วก็รับออเดอร์ส่งของค่ะ ตรงต่อเวลาค่ะ แล้วก็ครบถ้วนค่ะ แต่ถ้าเป็นทางฝ่ายของทางลูกค้านะคะ ลูกค้าก็จะชมเรื่องท่อ PVC ค่ะ เวลาลูกค้าไปดัดท่อนะคะ ก็จะไม่เกิดการแตกค่ะ แล้วก็ตู้กันน้ำก็กันน้ำได้ดี ส่วนตู้คอน sumer นะคะ ก็ราคาย่อมเยาแล้วก็ใช้งานดี
วันนี้ขอบคุณคุณเมย์นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณร้าน C&P การไฟฟ้าด้วยนะคะสำหรับกิจกรรม Nano On Tour เราจะไปจัดกิจกรรมเจอร้านไหนแจกร้านนั้นนะคะ ที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะ